เรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับผมประสิทธิ์ปัทมผดุงศักดิ์ผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกลจังหวัดปทุมธานีเขต7นะครับท่านประธานครับผมมีเรื่องจะปรึกษาหารือกับท่านนะครับในระดับประเทศถึงท่านนายกด้วยนะครับค่าฝุ่นพิษในอากาศนะครับของลำลูกกานี่สูงเลี้ยวเลยนะครับทุกวันจะติดอันดับท็อป 10 นะครับล่าสุดเมื่อเช้านี้ผมต้องรีบเปลี่ยนสไลด์นะครับเพราะค่าฝุ่นรุนแรงมากแล้วถ้าท่านจะจัดการเรื่องของชาวนาห้ามเผานานะครับก็ขอให้เยียวยาชาวนาให้เพียงพอด้วยนะครับผมอยากให้ชุมชนกับชาวนาอยู่ร่วมกันได้นะครับไม่ต้องทะเลาะกันเรื่องที่2นะครับก็คือเรื่องน้ำประปาไม่ไหลนะครับไหลอ่อนแล้วก็สกปรกนะครับมีทั้งสีเหลืองมีทั้งกลิ่นปัญหานี้นะครับเกิดขึ้นกับทุกพื้นที่ในปทุมธานีเลยนะครับแก้ไขไม่ได้สักทีเป็น10 ปีแล้วนะครับทำไมกรุงเทพน้ำไหลแรงได้ครับท่านคนปทุมธานีก็จ่ายภาษีเหมือนกันนะครับขอให้ท่านมาหาทางแก้ไขให้คนปทุมธานีด้วยนะครับเรื่องที่3นะครับรถบรรทุกวิ่งทั้งวันทั้งคืนนะครับรถบรรทุกรถพ่วง อันนี้เส้นสีแดงนะครับเป็นพื้นที่ผมลำลูกกาคลอง5ถึงคลอง7ทล3312นะครับมีการห้ามวิ่งช่วงเร่งด่วนอันนี้ผมกำชับผู้กำกับแล้วผู้กำกับก็สามารถที่จะบรรเทาความเดือดร้อนได้นะครับแต่เมื่อเส้นสีแดงวิ่งไม่ได้นะครับเขาหันไปวิ่งเส้นสีฟ้ากันนะครับปท5031ทำให้ประชาชนเดือดร้อนเส้นนั้นจะเล็กกว่าอีกนะครับแค่2เลนทำให้มีปัญหาการจราจรติดขัดมากเลยส่วนเส้นสีเขียวนะครับระหว่างคลอง7ถึงคลอง9เนี่ยไม่มีการห้ามรถบรรทุกวิ่งทำให้มีการวิ่งตลอดทั้งวันทั้งคืนนะครับและปัญหาก็คือว่าประชาชนเนี่ย เริ่มขยายมาอยู่ตรงนี้เยอะมากๆเลยนะครับคลอง7ถึงคลอง9เนี่ยก็อยากให้มาตรวจสอบดูแลกันด้วยนะครับหลายหน่วยงานเกี่ยวข้องนะครับต้องมาช่วยกันดูแลส่วนเรื่องสุดท้ายนะครับเรื่องที่4ก็คือปัญหาของ อันนี้เนี่ยผมพาตำรวจไปจับมาเรียบร้อยแล้วนะครับเรื่องที่4เนี่ยคืองานวัดนะครับหลอกลวงประชาชนบอกว่า20 บาท3ถาดนะครับให้หน้าม้ามาซื้อ20 บาท3ถาดพอประชาชนไปเล่นจริงๆนะครับกลายเป็นว่า20 บาทนี่ต่อลูกนะครับ3ถาดนี่คือ300ประชาชนเล่นไป6ถาดนี่600 บาทนะครับแล้วก็ปัญหานี้ไม่ใช่ปัญหาเล็กเลยนะครับเพราะว่าพอผมพาตำรวจไปจับปุ๊บออกข่าวเกือบทุกช่องเลยนะครับอันนี้แล้วถ้าเกิดโกงกันแบบนี้นะครับ คืนหนึ่ง50 คนนี่ได้ 30,000 มี10 คืน 300,000นะครับอันนี้คือปัญหาทั่วประเทศเลยและประชาชนเขาจะไป เที่ยวงานวัดเพื่อความสนุกแต่กลับต้องมาเจอแบบนี้นะครับปัญหายาเสพติดในประเทศนะครับอาจจะแก้ได้ยากแต่ปัญหานี้นะครับปัญหาเล็กๆแต่เกิดขึ้นทั่วประเทศขอให้ ท่านนายกนะครับซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาตำรวจโดยตรงเนี่ยให้กวดขันตำรวจให้จัดการเรื่องนี้ด้วยนะครับอยากให้ประชาชนอยู่กันอย่างมีความสุขนะครับไม่ต้องเดือดร้อนแบบนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ